เบสคนจริง ถ้าตงตงเจ้าชู้จะต้องเจอแบบนี้ ฝากถึงสาวๆ ถ้าเขาทักใครไป อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักขึ้นแท่นคลั่งรักกัน ทั้งคู่ระหว่างนางเอกสาวชื่อดัง เบสท์ รักษ์วนีย์ และพระเอกสุดฮอต ตงตงกฤษกร โดยเราจะเห็นโมเมนต์คลั่งรักของพวกเขาอยู่บ่อยๆ แต่ก็ดันเจอข่าวเมาท์ว่าเลิกเงียบ หลังถูกจับผิดว่าไม่ค่อยเห็นภาพคู่เท่าไหร่ แต่สุดท้ายทั้งคู่ พร้อมคุณพ่อสมรักก็ออกมาเคลียร์ข่าวลือว่าไม่จริง ทุกอย่างปกติรักกันดีเหมือนเดิม ล่าสุดโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์ ประเด็นที่สาวเบสพูดถึง ถ้าวันหนึ่งพี่ตงตงเจ้าชู้จะเจออย่างไร โดยบอกผ่านรายการ เมาท์อยู่กับปาก อยากอยู่กับคิม EP 77 ในตอนเบสคนจริงไม่ได้ขู่ เจ้าชู้ก็ต้องโดนแบบนี้ ที่บอกว่าอย่ามีคนอื่น อย่านอกใจ ถ้ามีทำแล้วอะ หนูจะไม่รอใต้เตียงดารา หรือเจ๊มอย หนูจะหยิบกล้องตัวเองขึ้นมา แล้วก็ลง YouTube หนูเลย เพราะตอนรักกันเราก็ประกาศให้คนทั้งประเทศรู้ ถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องให้เหตุผลเขาด้วยว่าเกิดจากสิ่งนี้แหละค่ะ ไม่เคยมีส่งมาเป็นหลักฐาน แต่มีคนเคยพูด ตอนนี้เชื่อว่าก็ต้องมีสาวๆมาคอมเมนต์ ตงตงเคยทักมา เอาหลักฐานมาเลย ก่อนหน้าหนูไม่นับ ขอตอนปัจจุบันว่าคบกับเบสทำสิ่งไหนตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2564 ถ้าตงตงทักคุณไป คุณส่งไดเรก IG มาเลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ